แล้วไอ้อีคนไหนเนี่ยที่มันพูดว่าเขมรเนรคุณ เนรคุณตรงไหนวะ อะ มึงเลี้ยงกูตอนไหนวะ ที่ตอนที่อพยพนั่นมึงอย่ายกมาพูดเลย มึงอาจจะ
แล้วที่อาศัยอยู่ตอนนั้น มันไม่ใช่แผ่นดินไทยเหรอครับคุณป้า ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยก็ประมาณ 6 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องครับ ล่าสุดมีป้าเขมรคนหนึ่งอัดคลิปออกมาตอบโต้ไทยและสื่อไทย เขาบอกว่าสมัยก่อนที่เขมรอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันไม่ได้เรียกว่าเนรคุณ มันเป็นเงินของ UN มันเป็นเงินขององค์การสหประชาชาติ ปลาทูที่ได้ก็ปลาทูเน่าๆ ยังจะให้สำนึกบุญคุณอีกเหรอ ทุกคนไปฟัง ฝากคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
แล้วไอ้อีคนไหนเนี่ยที่มันพูดว่าเขมรเนรคุณ เนรคุณตรงไหนวะ อะ มึงเลี้ยงกูตอนไหนวะ ที่ตอนที่อพยพนั่นมึงอย่ายกมาพูดเลย มึงอาจจะได้ยินตามที่เขาเขียนหนังสือของพวกมันนั่นแหละ ที่พวกเขมรอพยพในช่วงนั้นก็ไม่ใช่ทั้งหมดประเทศนะ กูบอกเลยนะ ไม่ได้ครึ่งด้วยซ้ำนะ แล้วเงินที่กินใช้ที่เขมรได้กินได้ใช้ช่วงนั้นก็เป็นเงินของ UN ทั้งนั้นนะ แต่แค่ผ่านให้คนไทยเนี่ยเอามาให้ เข้าใจไหม ซื้อคนไทยนั่นด้วย มีตังปลาทู ปลาทูเน่าๆ ของมึงอะ UN นะ เขาไม่ได้กินปลาเน่าๆ แบบนั้นนะ แต่เขาซื้อมึงแล้วมึงก็เอามาให้เขมร มึงก็เอาปลาเน่าๆ มาขายให้เนี่ย បងប្អូនវាយកអាត្រីស្អុយស្អុយ ត្រីปลาทูស្អុយស្អុយណា ស្អុយវល់បងប្អូន អារឹងរឹងនោះ ហើយអាខ្លះនោះស្អុយ មានដង្កូវទៀតណោះ យកមកចែក អើយ ចេះតែយកទៅគេឲ្យហើយជិល អាខ្លះមិនស៊ីកើតក៏ស៊ី អាស៊ីមិនកើតចោល ถามกูเนี่ย กูรู้จัก
ฟังแล้วก็อยากเอามือฟาดปากสักครั้งหนึ่งเนาะ กูถามหน่อยว่า แล้วมันไม่ใช่แผ่นดินไทยเหรอครับ ที่มึงเคยอาศัยอยู่หนีเข้ามาในยุคนั้น มึงจะอ้างว่าเป็นการช่วยเหลือจาก UN หรือใดๆ ก็แล้วแต่ ถ้าประเทศไทยไม่อนุญาตให้ย้ายเข้ามาหรืออพยพมาในประเทศไทย มึงจะไปถึงประเทศที่สามได้ไหม แล้วชีวิตมึงจะเหลือไหม จะรอดไหม นั่นแหละเขาเรียกว่าเนรคุณ นี่นั่นแหละคือแผ่นดินไทย ถ้าประเทศไทยเขาปฏิเสธเขมรในยุคนั้น มึงไปมาเลเขาก็ตีนเขี่ยมึงออกนอกอีก ไปขึ้นที่อื่น สิงคโปร์ก็ไม่รับมึง ก็ประเทศไทยอยู่ดี ไปครับ เวียดนามเขาก็ไม่รับมึง ไปลาวเขาก็ไม่รับมึง มึงนี่อายุมากขนาดนี้มึงยังไม่รู้ จิตสำนึกไม่มีแล้วมึงยังไม่รู้อีกนะ แล้วทำเป็นแบบว่าตัวเองนี่ฉลาดนะ บอกว่าไทยช่วยเหลือในยุคนั้นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้คลิปยาวของเขานะ ไทยนี้นะครับ ปลาทูเน่าๆเหม็นๆเอามาให้กินสมัยนั้น มึงได้กินอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวทุกเม็ดที่มึงได้กินในประเทศไทยในยุคนั้นน่ะ มึงก็ควรที่จะสำนึกในบุญคุณแล้ว มึงควรที่จะยกมือไหว้และขอบคุณ มึงไม่ใช่ออกมานั่งปากดี ออกมานั่งทำคลิป ออกมาตอบโต้ในสิ่งที่มันไม่ใช่ความเป็นจริงนะครับ สมัยนั้นนะครับ สมัยสงครามอินโดจีน สมัยยุคนั้น สมัยเขมรแดงก็แล้วแต่ คือรวมกันในสามประเทศเนี่ย ฝั่งลาวนะครับ ศูนย์อุบล ศูนย์หนองคาย ศูนย์นครพนมนะครับ เขาเปิดรับ ตอนนั้นลาวแตกนะครับ สมัยลาวปฏิวัติยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองคอมมิวนิสต์เข้ามา ก็หนีเข้ามาอยู่ในฝั่งไทย คนลาวที่อาศัยอยู่ในอเมริกา ในแคนาดา ในทั่วโลกเนี่ย ผ่านประเทศไทยซะส่วนใหญ่ แคมป์ในประเทศไทย เวียดนามก็ยังเข้ามาเลยในยุคนั้น เขมรเนี่ย ยุคเขมรแดงเนี่ยยิ่งเยอะนะครับ เข้ามาอาศัยในประเทศ ประเทศไทยเป็นประเทศที่แผ่นดินนี่อุดมสมบูรณ์ หลายๆ ประเทศในเพื่อนบ้านนี่เข้ามาพึ่งใบบุญในประเทศไทย กูกล้าพูดเลยครับ แม้กระทั่งพม่านะครับ ชนกลุ่มน้อยหนีจากการกดขี่ข่มเหงของรัฐบาลทหารพม่า ก็ไม่พ้นประเทศไทยอยู่ดี แล้วจะมาโจมตีประเทศไทย จะมาสำนึก ไม่มีเลยเหรอ นะครับ คือประวัติศาสตร์นะครับ ย้อนไปในอดีต มึงก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศสามสี่ประเทศที่ติดกับประเทศไทย สมมุติว่าไม่มีประเทศไทยเลยในย่านภูมิภาคนี้ มึงยังคิดว่าประเทศมาเลเขาจะรับมึงเหรอ ขนาดชาวโรฮิงญานะครับ หนีการกดขี่จากประเทศพม่านะครับ ไปที่มาเล มาเลยังเขี่ยเลยนะครับ ก็ผ่านประเทศไทยซะส่วนใหญ่ สำนักงาน UN ทุกวันนี้ก็ตั้งอยู่ในประเทศไทย คือสำนักงานใหญ่ ถนนราชดำเนินนะครับ ทุกวันนี้ผู้ลี้ภัยไม่ว่าเขมร พม่า ลาว เวียดนาม ทุกวันเนี้ย ทุกวันเนี้ย มึงไปเช็คดูตื่นเช้ามานะครับ ไปส่งจดหมายกันเต็มเยอะแยะ ขอลี้ภัย สำนักงานใหญ่ ข้าหลวงใหญ่ องค์การสหประชาชาตินี่ตั้งอยู่ที่ประเทศไทย เขาเรียกว่าองค์การ UNHCR ตั้งอยู่ในประเทศไทยทุกวันเนี้ย อันนี้คือความเป็นจริงนะครับทุกคน ถ้าไม่มีประเทศไทยมันอยู่กันได้ยังไง ไม่มีทางครับ เพราะฉะนั้นคือมึงจะเนรคุณ มึงจะไม่สำนึกบุญคุณ ไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าออกมาแสดงความโง่ให้คนอื่นเขาเห็นทางโซเชียล เขาจะยิ่งตราหน้าว่าพวกมึงอ่ะกลุ่มเนรคุณประเทศไทย จิตสำนึกไม่มี ข้าวแดงแกงร้อนไม่คิด แผ่นดินไทยที่มึงเคยอาศัยอยู่มึงไม่ได้สำนึกนะ อายุขนาดนี้นะครับ หัวหงอกขนาดนี้มึงยังไม่รู้อันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ มึงก็เชื่อเสด็จพ่อฮุนเซนมึงอย่างเดียว นี่แหละเขาเรียกว่าเนรคุณ ลูกหลานพญาละแวกเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เวลาเขาโจมตีเขาวิจารณ์อ่ะ มึงก็รับไม่ได้ มึงบอกว่าสำนึกบุญคุณเรื่องอะไรนะครับ ถ้าเขาปิดชายแดนตอนนั้นน่ะมึงตุยแล้วนะ เขมรแดงเขาไล่มึงแล้วนะ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ